มาจิเรนเจอร์ขบวนการเวทมนต์ซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ 29
ความกล้าหาญอันเปี่ยมล้นจะเปลี่ยนเป็นเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่
ขบวนการจอมเวท
มาจิเรนเจอร์
ธีมเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเวทมนต์ที่จะต้องมารับมือกับพวกปีศาจมีจำนวนตอนทั้งหมด 49 ตอนมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆนะจ๊ะเรื่องราวของบ้านที่ฉากหน้าคือคนธรรมดาแต่แท้จริงแล้วพวกเขาคือเหล่าจอมเวทแห่งสวงสวรรค์มีนามว่ามาจิเรนเจอร์ที่จะต้องเผชิญกับจอมอสูรแห่งนรกเพื่อไม่ให้ความชั่วร้ายยึดครองภพทั้ง3นรกสวรรค์และโลกมนุษย์และเรื่องราวการตามหาพ่อแม่ที่หายสาบสูญในเหตุการณ์สงครามเวทครั้งนี้หายไปนานซะเหลือเกินมีกันอยู่เท่านี้ช่วยกันเว้ยในไทยได้ใช้ชื่อว่าขบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์และเคยมีการฉายทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ในรายการแก๊งการ์ตูนช่วงประมาณปีพ.ศ. 2550 ใครทันไม่เด็กแล้วนะและนี่คืออีกหนึ่งขบวนการที่ใครดูแล้วคงเคยเอาผ้าห่มมาคลุมหลังกันบ้างแหละนะมาจิมาจิมาจิก้า